สวัสดีค่ะ พบกับมาดามเคสาวอุดรคนพลัดถิ่นนะคะ วันนี้ในช่วงมาดามเข้าครัวค่ะ มาดามจะพาทำขนมซินนามอนโรลนะคะ เพื่อที่จะเอาไว้ใช้วันคริสต์มาสไว้กินข้าว เช้าของวันคริสต์มาสนะคะ แต่วันนี้จะทำเพราะว่าสามีขอมาก็จะลองทำแล้ววันนี้จะลองเปลี่ยนเป็นแป้ง นี่ค่ะแป้งนี่ แป้งขนมปังนะคะ ปกติจะใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ทำแต่วันนี้จะลองสูตรแป้งขนมปังดูว่า เนื้อแป้งขนมจะออกมาดีไหมนะคะ งั้นเรา ไป ติดตามวิธีการทำสูตรนี้บอกเลยนะคะทำง่ายไม่ต้องชั่ง ไม่มีเครื่องชั่งไม่ต้องชั่งค่ะ ใช้แค่มีแบบเราแค่มีนี่ค่ะ ถ้วยตวงนะคะ นี่ใครมีถ้วยตวงไม่มีก็ใช้แก้วตวงได้นะคะ ตามสูตร ง่ายๆเลยค่ะ ส่วน butter นะคะ เนยนะคะ นี่ค่ะ เนย unsalt butter นะคะเขาจะเขียนว่าอย่างนี้เป็นเนยจืดที่เรียก sweet unsalt butter เท่านั้นนะคะ ไม่ใช่เนยเค็มนะ ไม่ใช่มาการีนนะ แล้วก็ใช้นม ถ้าใครไม่กินนม พวกสูตรเจก็จะใช้ นมแอลมอนด์ทำได้ค่ะ เพราะที่บ้านสามีไม่ทานนมก็จะใช้นมแอลมอนด์ทำค่ะ งั้นไปเลยกันดีกว่าค่ะ แรกนะคะ เราตั้งหม้อตั้งไฟเลยนะคะ แล้วใส่นมเข้าไป1ถ้วยค่ะ เข้าไปเลยนะคะ นม1ถ้วย อันดับแรกนะคะ ตั้งไฟใส่นม1ถ้วยค่ะ เกลือ1/2ช้อนชานะคะ1/2ช้อนชาค่ะ นี่ใส่อย่างนี้เลย นี่ค่ะ ใส่เข้าไปนะคะ เกลือ เนยนะคะ ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้ก็คือถ้าใครจะชั่งก็คือ75 กรัมนะคะ ถ้าเป็น unsalt butter 75 กรัม แต่ที่อเมริกาเนี่ยจะมาลักษณะอย่างนี้ค่ะ 1 แท่งนะคะ ลักษณะแท่งนี้จะได้อยู่ที่1/2ถ้วยนะคะ เราก็จะแบ่งเราจะใช้แค่1/3ก็คือถ้าเมืองไทยก็จะมีเป็นแบบเป็นก้อนก้อนเล็กๆอะค่ะ นับไปเลยค่ะ6ก้อน 1 2 3 4 5 6 นะคะ เป็น1/3ช้อน1/3ถ้วยตวงนะคะ เราก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ นี่ค่ะมันละลายนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ ใช้น้ำตาลทราย1/3คัพเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ เห็นไหมอัตราส่วน เนี่ย ประมาณ เขาบอกว่า นี่นะคะ ลักษณะอย่างนี้ น้ำตาลทรายเห็นไหมคะ1/3ค่ะ ต้มเข้าไปเลยค่ะ แต่อย่าให้เดือดนะ ให้แค่อุ่นๆนะคะ ให้ทุกอย่างละลายเข้ากันนะคะ หลังจากเราเตรียม เครื่องที่เป็นลิควิดแล้วนะคะ เครื่องของเหลวนะคะ ต่อไประหว่างที่เราต้มตัวนมน้ำตาลนะคะ butter นะคะ เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากัน ก็เคี่ยวเข้าไปให้นั่นเลยมันละลายก่อนนะ เราจะตั้งไว้สักพักประมาณสักนาที เดี๋ยว เราก็จะปล่อยให้มันอุ่น ให้ทุกอย่างละลายเข้ากันก่อน เสร็จแล้วเรามาเตรียมของแห้งกันค่ะ เราจะใช้เครื่องตีของ Kitchen Aid นะ ใบพายนะคะ อันดับแรกจะใช้ใบพายตัวนี้ก่อนนะคะ นี่ เดี๋ยวติดตั้งอะไรกันแป๊บหนึ่งนะคะ เตรียมนะคะ นี่นะคะ เตรียมไว้เลยค่ะ นี่ใส่ไว้นะคะ แล้วก็ใส่แป้งที่เราเตรียมไว้ประมาณ 1/2 ถ้วยนะคะ แล้วก็ dry yeast ค่ะ วันนี้จะใช้ตัวนี้นะคะ Active Dry Yeast นะ2 ช้อนชาค่ะ ที่จริงก็ให้ใช้1ช้อนชาหรือ2ช้อนชาแต่มาดามใช้2ที่กลัวเพราะอากาศมันเย็นกลัวมันไม่ขึ้นนะคะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ นี่นะคะ ตี ปั่นให้เข้ากันนิดหน่อยนะ ตอนนี้ นี่ค่ะ ลักษณะนี้ นี่ค่ะ ให้แป้งกับยีสต์ผสมกันนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นเราจะปิดเครื่องนะคะ พักแป้งนะคะ แล้วเราจะมาทำการเตรียมนะคะ ไข่ค่ะ ตัวไข่นี่เห็นไหม ไข่ไก่ ไซส์นี้นะคะนี่ไข่ไก่นะไม่ใช่ไข่เป็ดสีขาวนี่ ไข่ไก่นะคะ3 ฟองนะคะ เราจะตอกใส่ถ้วยตัวนี้ไว้เตรียมไว้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ของเหลวนะคะ นมมันร้อนละ เราก็จะทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ นี่มันร้อนมากเลย จะรอให้มันอุ่นๆก่อนนะ เนี่ยยังไม่อุ่นนะคะ จะทิ้งให้มันอุ่นก็คือ เราจะเทกลับเข้าไปในถ้วย ตัวนี้นะคะ นี่ ส่วนแป้งนะคะ เราจะใช้แป้งทั้งหมดที่จะทำนะคะ4ถ้วยตวงนิดๆนะคะ เพราะเราต้องทำแป้งนวลด้วยก็ประมาณ4 1.4 นะคะ ถ้วยตวงนะ เตรียมวานิลานะคะ นี่น้ำวานิลาสำหรับแต่งกลิ่นนิดนึงนะคะ ไข่ไก่เห็นไหมคะ3ฟอง ใส่ไว้งี้เลยค่ะ วิธีการผสมมันจะง่ายสะดวก ส่วนนมที่เราต้มไว้นะคะ มันร้อนเราก็ต้องเทใส่ถ้วยนี้ไว้ เห็นไหมคะ ควันขโมงเลย ทิ้งไว้ให้มันอุ่นก่อนนะ ค่อยเอามาตีนะคะ ถ้าร้อนมากอย่างนี้ ยีสต์อาจจะตายได้นะคะ ขนมอาจจะไม่ขึ้นฟูนะเพื่อนๆ รอก่อนนะคะ ทำยังไงนะคะ มืออังดูค่ะ เช็คความอุ่นของมันนะ โอเค เดี๋ยวรอให้นมอุ่นแล้วเราจะมาทำการตีขนมกันนะคะ พอนมเริ่มอุ่นแล้วนะคะ เราจะเริ่มทำการเปิดสปีดเครื่องนะคะ ค่อยๆเทนะคะ นี่เทนม ค่อยๆใส่ไปทีละนิดนะคะ อย่าใส่ทีเดียวพรวดเลยนะ ค่อยๆผสมค่ะ นี่นะคะ เติมแป้งนะคะ ใส่แป้งเข้าไป ค่อยๆใส่นะ อย่าใส่เยอะนะคะ แล้ว เราจะค่อยๆหยอดไข่ทีละลูกนะคะ นี่นะคะ ใส่นมนะคะ ของเหลวผสมของแห้ง ทำไปอย่างนี้จนแป้งหมดนะคะ อย่าเปิด ไม่ต้องสปีดแรงนะคะ ใส่แบบเบาๆ แต่ถ้าใครไม่มีเครื่องใช้มือนวดก็ได้นะคะเพื่อนๆ เห็นไหม ใส่ไข่ค่ะ หยอดไข่ไปนะคะ ค่อยๆค่อยๆนวดไปนะคะ เห็นไหม ใส่นี่นะคะ มาละ เสร็จแล้วนะคะ ใส่แป้งไปหมดละ แล้วทีนี้เราจะเทส่วนของเหลวที่เหลือนะคะ กับไข่หนึ่งฟองที่เหลือ ใส่เข้าไปเลยค่ะ ค่อยๆนวดไปนะคะ ผสม ใช้ low speed นะคะ นี่ พอของเหลวหมดแล้วนะคะ เราจะปรับเข้าไปอีกนิดนึง ใช้ไม้พาย ใบเรือนะคะ เสร็จแล้วเราจะทำการเปลี่ยนไม้พายค่ะ ตัวนี้นะคะเพื่อนๆทำง่ายค่ะ ขนม ซินนามอนโรลนะคะ ทำกินกันเองไม่ต้องซื้อค่ะหนึ่งโบเนี่ยทำได้ถาดใหญ่เลยนะ แบบทำแจกเพื่อนหรือว่ากินกันในครอบครัวนะคะ ช่วงเทศกาลคริสต์มาสอะไรเงี้ย ที่นี่เขาขายชิ้นหนึ่งเกือบ4 บาทนะ นี่เราทำกินเองค่ะ ต้นทุนไม่กี่บาทเอง แป้งก็แบบ 2-3 เหรียญนะคะ เนยนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ เปลี่ยนไม้พายนะคะ ปุ๊บ ล็อกเลยค่ะ speed up เลยค่ะ ประมาณใช้ speed ประมาณเบอร์2นะคะ นวด เบอร์2เบอร์4นะ นวดนะคะ ให้แป้งมันเข้าเนื้อกันนะคะ แต่สูตรนี้มาดามไม่เคยใช้แป้งขนมปังเลย ก็เลยว่าจะลองทำแป้งขนมปัง ปกติต้องใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะ ไม่รู้ว่าจะออกมาดีเปล่านะคะ นี่ เดี๋ยวรอให้ไอ้นี่สักประมาณ5 นาทีนะคะ นวดแป้งให้เข้าเครื่อง5 นาทีแล้วเรามาดูอีกทีค่ะ โอเคนะคะ ระหว่างเรานวดไปเราใส่ vanilla extract เข้าไปนิดหน่อยค่ะ เพื่อให้มันมีกลิ่นดับคาวนมนะคะ ลืมเมื่อกี้ลืมใส่ <laughs> ไม่ใส่ก็ได้ใส่ก็ได้ แต่ว่ามาดามจะใส่นะคะ นี่ แล้วค่อยเช็คแป้งว่ามันแบบมันเหนียวได้ที่หรือยังนะคะ ดูสิ เห็นไหมยังไม่เหนียวนะคะ เนี่ยดึงมาอย่างเงี้ย เห็นไหมมันยังไม่แบบเป็นฟิล์มนะคะ นวดต่ออีกสักพักนะคะ ในระหว่างที่รอแป้งตีให้มันเนียนนะคะ เราจะ เอาเนยนะคะ นิดหน่อยนะ ใช้ประมาณแค่นี้ช้อนเนี่ยประมาณเนี่ย1 ช้อนเนี่ยประมาณนี้นะคะ มาทาที่โบหรือถ้วย หรือว่าแบบอย่างเงี้ย เตรียมเพื่อที่จะพักแป้งนั่นเองนะคะ เราก็จะทาให้ทั่วเลย ใช้มือก็ได้ไม้พายก็ได้นะคะ ทาไว้อย่างนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เห็นไหม เตรียมไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการเช็คแป้งอีกรอบนึงนะ นะคะ เราก็จะ ใช้มือนะคะ โอเคนี่คือแป้งที่เรา ตีเห็นไหมมันเนียนละเนี่ย เสร็จแล้วนะคะ เราจะเอามาไว้ตรงนี้ค่ะ ถาดนี้เลยนะคะเนี่ยเห็นไหม แล้วเราก็จะใช้แผ่นฟิล์มปิดนะคะแล้วทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงครึ่งให้แป้งเนี่ยมันขึ้น2เท่าเลยนะคะหลังจากนั้นเรามาดูกันอีกทีค่ะ โอเคนะคะหลังจากเราพักแป้งชั่วโมงครึ่งแล้วนะคะเราจะมาทำไส้ขนมก่อนเลยนะคะ filling ไส้นะคะ เราจะใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์1/4ถ้วยตวงนะคะ ใส่ในถ้วยผสมนะ1/4ถ้วยตวงแป้งสาลีอเนกประสงค์ น้ำตาลทรายแดงนะคะอัตราส่วน3/4ถ้วยตวงนะคะ3/4อยู่ขนาด นี่ค่ะ เห็นไหมคะนี่ประมาณนี้นะคะ3/4ถ้วยตวงนะคะน้ำตาลทรายแดงนะ นี่ค่ะใส่เข้าไปนะคะ ซินนามอนนะคะผงซินนามอนนะคะ ประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะนะคะ พอดีบ้านนี้ชอบกลิ่นซินนามอนถ้าใครไม่ชอบกลิ่นซินนามอนใช้แค่ช้อนโต๊ะเดียวนะอย่าใช้เยอะนะคะกลิ่นมันฉุนแต่บ้านนี้จะใช้ประมาณ2นี่สามีชอบนะคะ1จะใส่2ช้อนโต๊ะนะคะผสม เข้าให้เข้ากันอย่างนี้เลยนะคะ นี่คือเตรียม filling นะคะ ส่วน butter นะคะ ใช้1/2ถ้วยตวงเอาไว้ข้างนอกให้มันแบบ melt เป็นแบบอุณหภูมิห้องนะ นี่ค่ะ แต่ว่านี่ใช้ไปน้อยหนึ่งนี่ เราจะใช้นี่ค่ะมันจะเป็นแบบนุ่มอะทำให้มัน soft อะเห็นไหมมันจะ melt เห็นไหมคะ มันจะนุ่มอันนี้จะทา หน้าขนมง่ายมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดู เนื้อแป้งอันนี้เอาไว้ก่อนนะ ส่วน นี้นะคะ เก็บอัตราส่วนผสมนะคะ แล้วเรามาตัวนี้นะคะเพื่อนๆ เป็นแผ่นหรือว่าเราจะใช้ไซส์ใหญ่แต่นี้จะใช้ไซส์ใหญ่เพราะว่าใส่แผ่นเดียวอันเดียวเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่คือแป้งขนมที่เราพักไว้นะคะ ขึ้นเป็น2เท่าแล้วนะ เอาฟิล์มออกค่ะ1ชั่วโมงครึ่งมันลักษณะ เห็นไหม ฟูนะคะแล้วกดนี่เห็นไหม กด นี่ค่ะ นี่เลย นะคะ ไล่ลมนะคะ เขาเรียกไล่ลม เราต้องทำการไล่ลมก่อนเลยนะคะ นี่จะทำเป็นตัวนี่ ค่ะใครจะใช้ที่รีดแป้งก็ได้นะ ให้มันเสมอกัน แต่มาดามเกียด ทำนี้เลยค่ะ มือเนี่ยค่ะ ดึง ดึงอย่างนี้เลยนะคะ ดึงให้มันเท่ากันนะ นี่จัดทรงให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ เวลาเราม้วนมันจะง่ายขึ้นนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมทำไม่ยากเลยค่ะ ขนมซินนามอนโรล ทำเองได้ไม่ต้องไปซื้อเขากินนะคะ นี่ถ้าจะใช้ไม้โรนะ จริงๆเราต้องใส่แป้งนวลนะคะ แต่นี่ไม่ทาค่ะขี้เกียจทานะ นี่แป้งขนมนี่ อย่างนี้ค่ะให้มัน เนื้อแป้งเนี่ยมันจะได้แบบเสมอกันนะคะ ไม่บางมากไม่หนามากนะ นี่ กดดู นี่ค่ะ นี้ก็ได้นะคะเนี่ย เห็นไหม เสร็จแล้ว จะให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเสร็จแล้วนะคะ ดึงดึงนะคะ การดึง บัตเตอร์ตัวนี้นะคะ เรามาทำอะไร ป้ายลงไปเลยค่ะ ตัวนี้เหลืออย่าทิ้งนะคะ นี้เลยค่ะ ขูดนะคะ ทำกินเองเราไม่ต้องกลัวค่ะ ล้างมือให้สะอาด ใช้มือทำเลยค่ะ นี่ ปาดอย่างนี้เลยนะคะ ใส่เนยค่ะ อะไร ขนมอันนี้ถ้าใครกลัวอ้วน อย่าทำนะคะ เพราะว่า butter เยอะมาก แคลอรี่สูงมากนะคะ 1ชิ้นนี่แบบเท่ากับแบบ 400-500 แคลเลยนะ เพราะจะทำชิ้นใหญ่ บางคนกินไม่หมดอ่ะ นี่ ตัวนี้นะ นี่ ราดอย่างนี้เลยค่ะ น่ากินมาน่ากินนะ <laughs> มีคนมาช่วยดู <laughs> นีน่า นี่ค่ะ ปาดอย่างนี้เลยค่ะ เห็นไหม เนย ปาดปาดปาดเลย ไม่ต้องกลัวนะคะ ทาให้ทั่วเนื้อแป้งเลยนะคะ อันนี้ไว้นะ เสร็จแล้วนะคะทำไงตัวที่เราผสมไว้ filler นี่ค่ะ ราดลงไปเลยค่ะ ใส่ให้ทั่วนะคะ ทั่วอย่างนี้เลยนี่ หอม หอม cinnamon ปกติก็ทำขายเขาจะใส่แค่ช้อนโต๊ะเดียวนะคะ แต่บ้านนี้ชอบกิน cinnamon กลิ่นมันหอม เวลาอบออกมานี่มันจะหอมมากนะคะ นี่ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการ ม้วนค่ะ ม้วนไส้เห็นไหมม้วนค่ะ มือเบาๆนะคะ กด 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 กดเลยค่ะ เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่ค่ะ ส่วนถาดนะคะ ที่เรามาเมื่อกี้เห็นไหมแบบนี้เหลือใช่ไหมคะ ที่บอกว่าเหลืออย่าทิ้งนี่ค่ะ ใช้อย่างนี้เลยค่ะ เนี่ย ใช้ต่อ ก็เอามาทาเนี่ยค่ะ ทาตัวถาดนะคะ ทาด้วยเนยนะ เนี่ยลองด้วยเนยอย่างนี้ นี่ค่ะ นี่ ทา เตรียมไว้เลยนะคะ พอเราทาถาดเสร็จแล้วนะคะ นี่เห็นไหม ทาให้ทั่วนะคะเพื่อน เนี่ย ทา เนี่ยเวลาอบมาจะได้ไม่ติดกระทะนะคะ เสร็จแล้ว นี่ค่ะ เราจะทำให้ได้ประมาณ 3 4 12 ก็ 12 ชิ้นนะคะ อันนี้คือเราก็ทำการ แบ่งชิ้นนะคะ ปาดเลยค่ะ ก็จะได้ประมาณครึ่งๆนะ ถ้าใครแบบอย่างนี้ กดงี้ก็ได้ นี่ 1 2 3 4 5 6 นะคะ ก็จะได้เป็นข้ออย่างนี้ ก็คือ ประมาณบ้องละ 2 นิ้วนะคะ นี่ ปาดอย่างนี้เลยค่ะ เห็นไหม เนี่ย ทำขนมให้ลูกๆกินก็อร่อยนะคะเพื่อนๆ แต่ที่บ้านนี้ไม่มี มีแต่สามีค่ะ นี่ แล้วทำไงต่อไหม เราจัดเรียงใส่ถาดนะคะ ก็เนี่ยนี่ วางอย่างนี้ค่ะ 1 2ไว้สวยงามนะคะ 3 4 5 6 เนี่ยวางงี้ให้จนครบนะคะ เป็น 12 ชิ้นนะ เดี๋ยวดูกันค่ะ อีกข้างหนึ่งตรงนี้นะคะ ก็เหมือนกันนะคะ นี่ เห็นไหม ชึบแล้วก็จัดใส่ถาดนะคะ นี่ค่ะ เราจะได้ 12 ชิ้น เห็นไหมคะ ใน 1 ถาด ถ้าใครใช้ถาดเล็กก็ได้นะคะ ได้ 2 ถาดนะ แบ่งทำนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะ นี่ เอาไปพักไว้นะคะ อีก 1 ชั่วโมง ให้มันขึ้นเป็น 2 เท่า แล้วเราจะไปทำการอบค่ะ พอดีพักแป้งถึง 1 ชั่วโมงครึ่งแล้วนะคะ มันจะขึ้นเป็นอย่างนี้เลย นะให้ดู โอ้โห นี่ค่ะ สวยไหม ขึ้นฟูสวยมากนะคะ ตอนนี้เราก็วอร์มเตาที่ เดี๋ยวนะให้ดูละ 385 ฟาเรนไฮต์นะคะ ตอนนี้เตาร้อนละ วอร์มไว้แล้วนะคะ เราจะทำการอบด้วยกัน นี่ค่ะ ไข่ 1 ฟองผสมนมนะคะ ตีให้เข้ากันนี่ แล้วก็จะทำการเขาเรียก wash ก็คือปาดหน้า ขนมนะ นี่ ทั่วเลยนะคะ สีสวยมากเลยอะขนม นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะเอาเข้าเตาอบนะคะ ข้างล่างเดี๋ยวกลัวมันไหม้นะคะเอาไว้ข้างล่าง นี่ อย่างนี้เลยนะคะ เวลาทั้งหมดในการทำอบนะคะ อยู่ที่ 30 นาที 25-30 นาทีนะคะ เอาไว้ที่ 30 นาทีก่อนเนาะ นี่ค่ะ รอเวลาอบเสร็จแล้วเรามาดูหน้าขนมกันนะคะโอเคหลังจากเราอบขนมเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาทำท็อปปิ้งหน้าครีมชีสกันเนาะ ตอนนี้เราก็จะใช้ครีมชีสนะคะ ตัวนี้นะคะ ยี่ห้อนี้ ใครใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ปริมาณ 1 ถ้วยนะคะ นี่ก็คือแบบ 226 กรัมนะคะ น้ำตาลตามสูตรน้ำตาล powder sugar นี้จะใช้อยู่ประมาณ1ถ้วยนะคะ แต่เผอิญว่าบ้านนี้ไม่ค่อยชอบทานหวานเท่าไหร่ ก็จะใส่อยู่ประมาณ 3/4 ถ้วยตวงนะคะ เพราะว่าจะลดน้ำตาลลงนิดนึงนะคะ มันหวานมากก็ไม่ดีเนาะ นี่ชีส ใส่เข้าไปเลยนะคะ ตัวนี้นะ ทำง่ายทำง่ายทำง่ายค่ะ นี่ค่ะ น้ำตาลนะคะ ใส่เข้าไปเลย แล้วเราจะใส่เนยด้วยนะคะเพื่อนๆ ใส่เนยอยู่ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ก็จะประมาณแบบนิดหน่อยนะ ใส่เนยเข้าไปด้วยค่ะ ให้มันขึ้นวาวนะคะ แค่นี้ค่ะเนี่ยนี่ แค่นี้เองเนี่ย ใส่เนี่ยประมาณนี้นะคะ ใส่เข้าไป แล้วเราก็จะทำการ ตีนะคะในระหว่างปั่นเราก็จะพยายามราดนี่ค่ะ ราดนมที่เราต้มไว้นะเมื่อกี้นี้ ค่อยๆใส่ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ แล้วก็ เราดูความเนียนของแบบของเนื้อครีมก่อน แล้วค่อยๆเพิ่มปริมาณเข้าไปนะคะ นี่ ตี speed เร็วเลยค่ะ ประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะก็ได้นะถ้ากะ ถ้ายังไม่นี่ให้ดูเนื้อครีมเอาค่ะ ส่วนตัวแล้วจะแบบจะกะดูสีเนื้อครีมเอามากกว่าจะกะเอาค่ะ ไม่ สูตรนี้ไม่ค่อยตายตัวเท่าไหร่ นี่คือยังข้นอยู่นะคะ เห็นไหม ถ้ายังข้นอยู่อย่างนี้ก็จะใส่นมเข้าไปอีกนิดนึงนะคะ นิดหน่อย ใส่นิดหน่อยนะ ไม่ต้องใส่เยอะ ดูเนื้อครีมเอาค่ะ กะกะเอานะคะ นี่ นะ ได้แล้วนะโอเคนะคะ หลังจากเราตีครีมเนี่ยดูหน้าเนี่ยค่ะ จะให้ดู เนื้อครีมนะคะ เราก็จะทำการ ราดเข้าไปในขนมที่เราอบเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้มันคูลละทำให้มัน set up ให้มันเย็นนะคะ ราดอย่างนี้เลยค่ะ นี่น่ากินไหมคะเพื่อนๆ นี่ ปกติชอบทานอย่างนี้ค่ะ ถ้าใครจะทำขายนะ แนะนำทำเป็นแบบเป็นหลุมแยกส่วนทำนะคะ จะสวย แต่อันนี้ไว้ทานค่ะ ทานกับกาแฟนะคะ อร่อยมากตอนเช้าเนี่ย แล้วก็ปล่อยให้มันเย็นเนี่ย ตอนเช้านี่ยิ่งแบบ บอกเลยนะคะ นี่ทานกินเองนะ เห็นไหมคะ น่ากินไหมคะ นี่ค่ะ ซินนามอนโรลสีสวยมากนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ มาดามเคก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ ครั้งหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องมาดามเคสาวอุดรคนพลัดถิ่นให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ